พ่อขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้าง เก็บเงินซื้อสตั๊ดให้ลูกชาย ยิ่งรู้เบื้องหลังน้ำตายิ่งไหล เป็นภาพเรื่องราวที่เห็นแล้วตื้นตันใจสุดๆ หลังจากผู้ที่ใช้ Facebook รายหนึ่ง ได้โพสต์คุณพ่อ ซึ่งใส่เสื้อกั๊กมอเตอร์ไซค์รับจ้าง เขตคลองเตย พาลูกชายที่ใส่เสื้อฟุตบอลทีมบาร์เซโลนามาซื้อรองเท้าสตั๊ดสักคู่ สานฝันให้น้องได้เตะฟุตบอลอย่างใจ ซึ่งทางร้านก็หยิบรองเท้ามาให้น้องได้ลองสมใจ และทางคุณพ่อเองในภาพกางเกงขาสั้นรองเท้าแตะก็ได้แต่ยกกล่องรองเท้าไนกี้ขึ้นมาดู ซึ่งคาดว่ามีมูลค่าหลายพันบาท และบางครั้งก็ช่วยลูกสวมรองเท้าให้ ทางนี้ผู้โพสต์ได้ระบุข้อความว่าช่วงเวลาที่ดีที่สุดเท่าที่เคยมีมา หลังจากที่ได้โพสต์ภาพและข้อความดังกล่าวออกไป ต่างมีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก อาทิ อยากเอารองเท้าให้น้องครับ ติดต่อทางไหนได้บ้างครับ ก้าวแรกสำคัญเสมอ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านจากใจครับ ที่เอ็นดูน้องน้ำ รองเท้าน้องน้ำ ป้ากับอาของน้องได้ซื้อให้แล้วครับ พ่อเพิ่งเอาไปให้น้องที่อัสสัมชัญธนเมื่อวาน น้องบอกสองคู่ก็พอใช้แล้วครับ น้องน้ำฝากขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านมากๆครับ และอื่นๆอีกมากมาย ขอขอบคุณ สยามนิวส์ สนใจติดต่อลงโฆษณาได้ที่ Line ID วินัย 182549 หรือส่งทางอีเมล twsofficial182549@gmail.com